เอากิ้วมาใส่โทรศัพท์ก่อน ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณห้าล้านดวงใจ อืม <coughs> คุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง คุณผู้ใดน้อนี่เนาะ สวัสดีค่ะ อืม แต่ แต่อิหยังเนาะแล้วแล้วแต่แล้วแต่กวาดติเอ้าเนาะ แล้วแต่ติพี่น้อง สวัสดีค่ะสิบสองล้านดวงใจ แล้วแต่กวาดติโอ้ ช่องว่าแท้ โอ้ได้สิบสองล้านดวงใจแล้วไปเรียนคอปปี้คอปแคปแคปหน้าจอไว้ก่อน ลองชุมชนก่อน ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนนะพี่น้อง แคปหน้าจอก่อน แคปหน้าจอไว้ก่อนสิบสองล้านดวงใจแล้วพี่น้อง แล้ว แล้วแต่ กาดติแล้วแต่กาดติ Channel ช่องใหม่เพิ่นบ่ เทื่อหนึ่งอ่านบ่ค่อยถูกอยู่ ยินดีต้อนรับเด้อสวัสดีค่ะสิบสี่ล้านดวงใจแล้วสิบสี่ล้านดวงใจแล้ว เก้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเก้าล้านดวงใจ สี่ล้านดวงใจครอบหน้าจอไว้ก่อน แคปหน้าจอไว้ก่อน ขอบคุณหกล้านดวงใจสิบล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั้งสิบล้านดวงใจ โอ้ ช่องว่าตั้งแต่มาเฮ็ดใหม่ตัวนี้ ได้เท่าใดแล้วได้พัน พันหนึ่งร้อยสิบหก พันหนึ่งร้อยสิบหกคนแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน โอ้ช่องเพิ่นช่องน้องมาใหม่เนาะ ของป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่องพู้นเด้อพี่น้อง ขอบคุณสิบสามล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณสิบสามล้านดวงใจ อืม ป้าเดือนเอาบ้านนี้ไปให้ ขอบคุณแปดล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ย